อยู่กับเจ้า Komatsu นะพี่น้อง PC 130เก่านอก สวัสดีครับ อยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง อยู่กับ Komatsu เก่านอกเด้อคันนี้ มันก็จะเป็นอาร์มพิเศษด้วยแหละนะพี่น้อง อาร์มมันยาวไหม อาร์มพิเศษ อาร์มจะยาวๆหน่อย แล้วต้องหาที่ร่มๆ แกเล่นสุดบูมเหมือนกันเด้อ หาที่ส่องดีๆก่อน เล่นบ่อเก่านะ ตรงนี้ซานนี่มาเอานะ ซานนี่เอาไม่หมด มันเล่นบ่อเก่าขยายบ่อเก่ามาจากนู่นบ่อ ซานนี่มาเล่นตรงนี้ ซานนี่เจ้าซานนี่ SY15 SR215C มาเอาไม่หมด เดี๋ยวเจ้า Komatsu PC 130เอาต่อ ดินแข็งนี่เลย แต่แกยังเอาได้อยู่ ยังสู้ได้อยู่ ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่น8ด้วยพี่น้อง ใช่ไหมแต่เป็นเก่านอก เสียงยังกระหึ่มยังดีนะ คันที่ผมไปถ่ายของทีมงาน ใครนะ จะนึกชื่อออกก็ไม่ออก โอ้มันมีหินด้วยลูกพี่นะ เอาไปอยู่บ่หิน ไม่เอาได้หินแกคัดออกเลยว่ะ ทีมงานเสียโม่ มีเวลามาพร้อมกันเลย ผมไม่เห็นรถเลยทำไมมันแดดมันส่องตา หน้าจอโทรศัพท์ก็ชัดเจ๋วดีเลย ไปยืนฝั่งโน้นไม่ได้พี่น้องมันแดดร้อนแดด มันยืนฝั่งนี้ ติดต้นยูคาหน่อย ทุกวันนี้เขาห้ามออกแดดเด้อเป็น heat stroke แน่เลย มาพร้อมกัน3 คัน4 คันเรียงเข้ามาเลยเด้อ จอดคุยกับลูกพี่กันแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวงานเอาไปถมทางเด้อไปทำทาง รุ่น8มันมีกล้องหลังด้วยหรือเปล่า นะ เนี่ยมีกล้องหลังมารุ่น10เลยนะ อาร์มพิเศษยาวหน่อยดิ แกจัดเก่าญี่ปุ่นมา จัดมาเท่าไหร่นะ จัดมาประมาณสัก เท่าไหร่ ถามแกอยู่งวดก่อน มาลูกพี่ ไปมาก่อน มีแต่ทีมงานหกล้อก็ทีมงานเดิมๆนะพี่น้อง คันถอยมาเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์บาสเด้อ ลูกพี่บาส ลูกพี่บาส 175 คันสีเขียวจอดซุ่งอยู่นี่ก็จะเป็นไอ้ ลูกพี่สมพร พอทีมงานนี้จะรับอยู่โซนดอนโมง มีงานโซนดอนโมงนี่แกวิ่งหมด พอลูกพี่ พอ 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 แรงยังดีอยู่ โอ้ หินเลยลูกพี่ ยกก่อนใช่ป่ะ มีหิน มันจะหินแบบนี้เลย หินไข่ไดโนเสาร์ ไม่ใช่ไข่จระเข้หรอก ขนาดใหญ่ขนาดนี้ยังไข่ไดโนเสาร์แล้ว หินลูกพี่หิน มีตูดกระดกมันต้องเป็นหินแน่เลย ก้อนใหญ่ด้วย ติดหินนะลูกพี่ ติดหินต้องยกนะลูกพี่ นี่มันเป็นหินแบบนี้เลยพี่น้อง นี่หินแบบนี้ มีก้อนเล็กก้อนใหญ่ปะปนกันไป บางทีถ้าก้อนใหญ่ๆก็ ยกไม่ขึ้นนะได้รถแมคโคร ตรงแกยกมันจะเป็นหินก้อนใหญ่ วิ่งไกลเลย ไปกลับก็ประมาณสัก 3 โล 4 กิโลได้ ถือว่าไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะลูกพี่เนาะ ดินแบบนี้ไม่แข็งเท่าไหร่นะ เห็นไหม หินก้อนใหญ่เลย ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก งานเที่ยวเด้อ ไม่ใช่งานเหมา โอ้ เอื้อมสุดมือเลยบ่ลูกพี่ ขยับไปอีกไม่ได้บ่ ใจเย็นพี่ ใจเย็น อย่าเพิ่งขยับมา ไป ไป มาดูลูกพี่สมพร แกตะกุยดินตรงนี้ไหม แกจะปืดๆไหม มีรถวิ่งอยู่5 คันเด้อมาลูกพี่ไหม พี่สมพรนอนนา นะ รถแกแรงเด้อ รถอยู่ไหนล่ะ คือถอยมา มือมันยาวเด้ ตัวเล็กแต่มือยาว ไปเจอคันนั้นรุ่น10รุ่น10จะเป็น รถไทย ไทยลูกครึ่ง แต่นี่มาจากญี่ปุ่นของแท้ นะ ตรงนั้นมันไม่เห็นถนัด ต้องมากลับมาที่มุมเดิม มุมมองเมื่อกี้มันเห็นแต่ข้างรถนั่นแล้วก็ห้อนถอยเสียความรถผม ยืนถอยเสียรถมันทูใช่เมื่อกี้นี่ ต้องมายืนมุมนี้นะพี่น้องนะไปยืนมุมโน้นไม่ได้เด้อ มันเป็นบ่อเก่ามีแต่ขี้เลนมีแต่ขี้ตม มันได้มุมนี้มุมเดียว ระวังฟันหลุดนะลูกพี่นะเจอหินระวังฟันหลุดนะเจ้า หินเยอะนะ หินพวกนี้สับไม่แตกเด้อ มี130อีกคันนึงนะพี่น้องขุดบ่อลึกกว่านี้เดี๋ยวตามไปดูไม่รู้ว่าแกลงงานได้ยังเด้อ อยู่โซนแถวนี้แหละ ผ่านมาเมื่อวานนี่แกยังไม่ลงบ่อเพราะฝนตกหนักฝนถล่ม แต่ก่อนน้ำตรงนี้น้ำฝนเด้อไม่ใช่น้ำเขาปล่อยมาจากข้างบนเนี่ยมันเป็นน้ำฝน น้ำฝนเพิ่งตกมาฝนตก2 วันรู้สึกว่าฝนจะแรงอยู่ พอได้หว่านข้าวอยู่ แกจัดอุ้มทุกอุ้มเด้อ ถึงจะมือเล็กแต่ก็อุ้มได้อยู่แกว่าไป มันเท่ากันไหมพี่น้องกับ เจ้า อะไรนะ ตกลงไปเหมือนเดิมเลยพี่ ไอ้เจ้าอะไรนะเจ้าไอ้ ซันเวิร์ด 0.6 เหมือนกันว่ะ แต่อันนี้ดูทรงมันกว้างๆนะ มันกว้างแต่ไม่ลึกว่ะ แต่ซันเวิร์ดนี่มันจะไม่กว้างแต่มันลึกว่ะ มันเรียวว่ะ เหมือนกันกับ 140 140 ก็กว้างแต่ไม่ลึก ทรงแบบเดียวกันนี่แหละ มันจะ 0.6 เหมือนกัน 140 130 กับ 150 150 จะเป็นของซันเบิร์ด 140 จะเป็นของ โกเบ 130 จะเป็นของ Komatsu แต่ว่า ความจุลูกบาศก์จะเท่ากัน แต่ว่าทรงบุ้งกี๋จะต่างกัน ของแคทก็จะอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นแคทก็จะเป็นบ้าน312 312 D2D จะเป็นรุ่นนี้แหละ 312 แต่แคทจะมีหลายรุ่นด้วย 312 313 315 ยังไม่เจอเจ้า Komatsu 160 นะ มันป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้คันหนึ่งแต่ตามหายังไม่เจอ ไม่รู้ไปลงงานไหน แต่เป็นรถใหม่นะ ยังหาไม่เจอยังหากันไม่เจอทีมงานสอมั่งมีมั้งสอมั่งมี ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แหละ โอ้มันมีแต่หินลูกพี่เอ้ย เอาที่ใหม่ก่อน อันนั้นก้อนใหญ่ด้วยลูกพี่ อันนี้เจ้ามังกรนะเจ้ามังกร175โอ้ หินยาวไปลูกพี่นะ เหนียวนะดินแบบนี้ ไม่แข็งแต่เหนียวนะ แต่เหนียวไม่ติดกระบะนะ มันเหนียวเป็นก้อนเหนียวเหนียวยังเหนียว ดินแบบนี้ไม่ติดกระบะนะแต่เหนียว ฟังเสียงเอาเลยเหนียวไม่เหนียว ยังมีคางนิดๆนะเสียงปั๊ม เอาหินออกหน่อยลูกพี่ หินแกก็เอาบ่ดูเลย ระวังโอ้ โดนข้างกระบะนี่ ยุบเลยเด้อรุ่นนี้นะ แกใส่เยอะอยู่นะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ มาดูเจ้ามังกรขึ้นจากบ่อกันมั่ง ไป ไปลูกพี่ไป 175 จะไส้เอียงไส้อิ่ง แรงนะ อยู่ที่คนขับอยู่ที่รถด้วย แรงไม่แรงเดียวแกว่าแต่งธรรมดาแกว่าไม่มีนาทรงนาซ่า คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อกับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ